สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้จะเรื่องอะไรนั้นก็คือมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละหกสิบเจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับราคาสำหรับวันนี้ก็คือยังทรงตัวอยู่ที่เดิมนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าบาทหกสิบเก้าสตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบเก้า สตางค์นั่นเองครับและมาดูยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ที่ราคา สี่สิบเก้าบาทสี่สิบ สตางค์นะครับราคาวันนี้ยังไม่ปรับตัวขึ้นเพราะว่ายังทรงตัวอยู่ที่เดิมนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ราคาที่ ยี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์นะครับราคายังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบหก สตางค์นะครับราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทหกสิบเก้า สตางค์นะครับราคาวันนี้ยังคงตัวเช่นเดียวกันนะครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคาที่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์นะครับราคายังคงตัวเหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับผมและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปชมตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะไปทางไหนขึ้นหรือ ลงอย่างไรนั่นเองครับ